ครับ
ช่วยชีวิตเชื่อเรื่องตัวเลขเหมือนกัน
เชื่อมาก
เออมันมาโมมามาอย่างไง moment นี้ดูทรงเรานี่แบบว่าอินเตอร์มากนะ
<laughs> เชื่อมากคือเป็นคนที่เชื่ออะไรกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับ
อืม
คือจริงๆเลขทุกอย่างในชีวิตของผมอะที่ซื้อได้ผมจะซื้อเกือบหมดเลย
จริงเหรอ
<laughs> ใช่คือเพราะว่ามีเลขที่แบบเราชอบแล้วก็ถูกกับดวงเราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วรู้สึกว่าใช้เลขเนี้ย
อ่า
แล้วแล้วแล้วมันเข้ากับดวงเราแล้วมันชีวิตมันดี
อ่าฮะ
ก็เลยมีความเชื่อมาก
เมื่อเวลามันจะจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะต้องดูตัวเลขก่อน
ดูตัวเลขก่อนใช่
อืมมีสินแสที่ปรึกษาส่วนตัวไหมอย่างนี้
ก็คือ มีครับมีคนที่ดูให้กับเราอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ดูแบบเลขที่มันถูกกับดวงเราแล้วก็มีดูเลขที่
เอออ่าฮะ
ให้หลีกเลี่ยงอะไรเงี้ยเราก็จะพอมีเลขในใจอยู่ว่าเราชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหน
อ่าฮะอย่างนั้นเบอร์โทรศัพท์เบอร์มือถือเอ่อ
ครับซื้อหมดทุกอย่าง
โทรโทรไอ้
<laughs>
รถเลขทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยคือ
ครับ
ดูหมด
ดูหมดครับดูหมดเลย
อ่าฮะ แล้วยังไงฮะทะเบียนสามกขหกนี่ยังไงครับ
ทะเบียนบ้าน เอ่อสามขอขอเนี่ยผมว่า อยากโดนเหมือนกัน <laughs> อยากได้สามขอขอหก
<laughs> เออ
ครับผมก็มีมีดูไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมว่าคือทุกเลขมีความหมายที่ดีมันขึ้นอยู่กับว่าเราเหมาะกับเลขไหนแล้วก็เราทำอะไรอยู่อยากได้อะไรมากกว่าครับ
เออ จริง
แล้วเลขอะไรที่มันเป็นเลขมงคลสำหรับเรา
ๆวิ่ง
เลขหกครับ
ไม่หก
เลขหก
เมื่อกี้แฟนคลับก็กรี๊ดกันใหญ่เลยเหมือนจะระดมมาช่วยวินประมูลแล้วนะ
โอ้ยยินดีฮะยินดีประมูลได้เลยนะครับ
<laughs> วินก็เล็งเล็งเลขนี้ไว้อยู่แล้วเหมือนกันว่าสามขอขอ
<laughs> ใช่ครับสามขอขอผมว่าพอมันเป็นอักษรเบิ้ลอ่ะมันยิ่งทำให้ภาพรวมมันสวยอ่ะเออพอเราได้ตัวอักษรที่มันเหมือนกัน
อ่าฮะ รวมทั้งสุรีด้วยหรือเปล่าฮะ
ครับ
สุรีนี่มันมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องไหมฮะ
<laughs> สุรีเนี่ยก็คือ เราได้คำนวณมาแล้วว่าตัวอักษรเนี่ยพอเปลี่ยนเป็นตัวเลขอ่ะมันรวมกันแล้วเป็นผลรวมเท่าไหร่ <laughs> ดูมาแล้ว
อ่าดูมาแล้ว
ดูแล้วดูมาดูเป็นชื่อที่โอเคมันผลรวมดีก็โอเคครับ
กลายเป็นว่าปีนี้เติบโตแบบก้าวกระโดดเลย
อ๋อครับ
โตถึงร้อยแปดร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับใช่ใช่
ภายในปีนี้ แค่สามไตรมาสแรกก็ไปร้อยห้าสิบล้านแล้ว
อันนั้นเป็นงบของปีที่แล้วใช่ของปีที่แล้วทั้งปีครับ
เอาเมื่อปีที่แล้ว พอมันก้าวกระโดดอย่างนี้วินเป็นไงฮะกับในฐานะที่เราเป็นเจ้าของแบรนด์ธุรกิจ
โหเหนื่อยครับ
เอาใช้คำว่าเหนื่อยเหรอ
เหนื่อยมากเลยใช่คือมันคือมันเป็นตัวเลขที่เราเรารู้อยู่แล้วแหละครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วอะไรเงี้ยว่าเราก็จะรู้ว่าโอเคมันมีเอ่อลูกค้าที่มา support เราเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับเราก็จะพอรู้ในใจอยู่แล้วว่ามันจะประมาณไหนแต่ว่าสิ่งที่ยากสำหรับผมคือพอยิ่งจากจากตอนแรกที่เราทำเล่นๆกันในบ้านอะไรเงี้ยครับตอนนี้มันเริ่มจริงจังมากขึ้นแล้วก็เริ่มมีพนักงานเยอะขึ้นมีระบบที่มันมาครอบคลุมมากขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ใหม่สำหรับตัวผมเหมือนกันครับ
แต่หลายคนมามองว่าธุรกิจของวินนี่สวนทางกับเศรษฐกิจบ้านเราอยู่ตอนนี้
ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนครับขอบคุณแฟนๆด้วยคือทุกคนแบบช่วยกัน support ช่วยกันโปรโมทอะไรเงี้ยคือแบบทุกคนน่ารักมากครับแล้วก็เอ่อผมว่าอีกอย่างหนึ่งคือทานแล้วเขาน่าจะถูกใจคนไทยน่าจะถูกใจคนที่ซื้อไปแล้วไปทานอะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้แบบเอ่อคนอยากลองแนะนำต่อบอกต่อครับ
อ่า แต่ถ้าเกิดว่าต่อให้เขาโปรโมทกันยังไงถ้าเกิดคุณภาพของมันไม่ดีจริงมันก็ไปไปต่อไม่ได้ไงมันก็ไม่เติบโตขนาดนี้
ครับผมว่าก็สำคัญสำคัญสำคัญสุดคือคอมันก็คือสินค้านั่นแหละที่ที่ลูกค้าได้ลองทานแล้วลองชิมแล้วรสชาติโอเคถูกปากอะไรก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำครับ
อ่าฮะ เรามีเคล็ดลับยังไงฮะในการจัดการเรื่องหลังบ้านเรื่องรสชาติอาหารเรื่องอะไรอย่างเงี้ยรสชาติของมัน
เอ่อเคล็ดลับเหรอครับผมว่าผมเป็นคนชอบทานอาหาร
อืม
แล้วต้องบอกว่าชอบทานของอร่อยอ่ะคือจริตของเราอาจจะถูกกับคนหมู่มากมั้งครับมันก็เลยออกมาเป็นแนวโน้มรสชาติที่ถูกต้องอืมก็เลยรู้สึกว่าตรงนั้นน่าจะเป็นหนึ่งเหตุผลว่า taste ของเราน่าจะตรงกับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยน่าจะคนชอบเยอะใช่
งั้นแสดงงั้นแสดงว่าในการพัฒนาสูตรแต่ละสูตรเมนูแต่ละเมนูมันใช้เวลาพอสมควรที่วินกว่าจะออกมาได้
โอ้ใช้เวลาเยอะมากครับกว่าจะออกมาหนึ่งรสชาตินี่คือชิมกันทั้งออฟฟิศส่งให้หลายคนชิมอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วพอเราเอ่อทำเยอะมากๆอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเราเชื่อรสชาติตัวเองไม่ค่อยได้แล้วคืออยากให้แบบหลายๆคนได้ชิมเพราะบางทีแบบเราบอกอร่อยอ่ะคนน้องในทีมบอกไม่อร่อยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอ่ะโหวตดีกว่าดูเอ่อเสียงข้างมาก
ตอนนี้ตอนนี้รสชาติไหนที่มาแรงที่สุดขายดีที่สุดใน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 ซูวีทุกสาขาตอนนี้
เป็นรสชาติ Birthday Cake ครับ
อ่า
ก็ผมว่า Birthday Cake เป็นหนึ่งรสชาติที่แบบคนน่าจะชอบเอาไปถ่ายรูปด้วยแล้วก็ทานอร่อยด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยน่าจะชอบกัน
แต่มีเป้าหมายแบบขยายสาขาหรือเพิ่มเติมอะไรอีกไหมสำหรับเราเอง
มีครับก็มี plan อยู่เรื่อยๆว่าอยากขยายสาขาให้ครอบคลุมสี่ภาคไปให้ทั่วประเทศอย่างเงี้ยครับก็อยู่ใน plan ของเราปีนี้ละแล้วก็เราอยากจะนำสินค้าของไทยเนี่ยออกไปต่างประเทศด้วยก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของเรา
แปลว่าเราวางแผนออกต่างประเทศแล้วเรียบร้อยไหมครับ
วางวางไว้บ้างแล้วครับวางไว้บ้างแล้วใช่
ตอนนี้ก็มาทุ่มเรื่องงานทำงานธุรกิจอย่างเดียวเลย
โอ้แสดงยังทำอยู่ฮะ <laughs> ยังรับงานอยู่ฮะประมูลนี่ดีนะฮะสามขอขอเนี่ยอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยนะครับมา
คือแล้วไง
แปลว่างานด้านอื่นๆยังรับอยู่
ร่วมกัน ยังรับอยู่ครับรับได้ฮะ
แต่แต่งานต่างประเทศเราก็เยอะ
เอองาน
มากเหมือน
ครับ
global เราก็เยอะ
กันนะอยู่ไทยอยู่ใช่ไหมครับ
อยู่ไทยฮะอยู่ไทยเดี๋ยวเพิ่งกลับมาจากจากต่างประเทศเหมือนกันครับผมก็รับได้หมดครับรับได้เรื่อยครับ
อ่าฮะ อืม แต่เหมือนโอกาสงานต่างประเทศเราก็เยอะเพิ่มเรื่อย
ก็เรื่อยๆประมาณนี้อยู่แล้วคือผมก็บินบินไปบินมาอยู่แล้วเป็นประจำเลยครับก็เป็นปกติณตอนนี้
ๆอือฮึ เรียกว่า go inter แบบเต็มตัวไหมสำหรับวินเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เต็มตัวแบบเต็มตัวไหมหรอ ก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นหรือเปล่า
อ่าฮะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันก็คือแต่ว่าเราก็อาจจะมีฐานแฟนๆที่อยู่ในเอเชียอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมีโอกาสที่ได้ไปหลายประเทศทั่วเอเชียอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
ของอเมริกายุโรปเองนี่ก็งานแฟชั่นเราก็เยอะ เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับก็จะเป็นด้านของแฟชั่นก็จะไปทางยุโรป
อืม
ใช่ที่มิลาน
แต่จะมีงานต่างประเทศให้เราได้เห็น
มีแน่นอนครับก็ยังรับงานอยู่นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
แต่งานในไทยก็ยัง ยังมีอยู่นะ
ซีรีส์ยังถ่าย
รับฮะ
ยังซีรียังมีอยู่
อยู่ใช่ไหม ซีรีส์ยังถ่ายอยู่เรื่องถ่ายยัง
ซีรีส์ ซีรีส์กำลังจะเริ่มแล้วครับใกล้จะใกล้จะถึงความจริงแล้วครับก็อยู่ในขั้นตอนเวิร์กช็อปทำการบ้านกัน
อืมงั้นว่าโอกาสเข้ามาหาเราเยอะมาก เป็นไงบ้างครับสำหรับเราเอง
ก็ก็ดีใจครับก็ดีใจก็ happy แล้วก็รู้สึก enjoy กับสิ่งที่เราทำอยู่ถึงแม้จะหนักแล้วก็เหนื่อยมากๆนะครับแต่ว่ามันยังมีความสุขในการที่เราได้ทำทุกสิ่งที่เราทำอยู่ณตอนนี้
อืม
ครับ
แล้วตอนเหนื่อยเราทำยังไงอะให้กำลังใจตัวเองยังไงหรืออะไร
ตอนเหนื่อยก็ส่วนใหญ่ก็จะนอน ก็คือเพราะเวลานอนน้อยมากแล้วเพราะว่าทำสองอย่างมันแทบจะเอาเวลาทั้งชีวิตไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอ่ออยู่บ้านฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับง่ายๆเลย
อ่าฮะ
basic มากใช่
ทุกอย่างมันลงตัวหมดไหมทุกด้านไหมสำหรับเราเอง
เออ
โอ้ยังครับยัง
จริงเหรอ
<laughs> ยังอีกไกลครับ
แต่ทุกคนมองว่าตั้งแต่วินเข้าวงการมาไม่ว่าวินจะจับต้องอะไรมันคือ
ครับ
success หมดทุกอย่างเลยไม่มีอะไรที่แบบ
โหไม่ไม่ขนาดนั้นหรอกครับจริงๆหลังบ้านมันวุ่นวายมากแหละแต่ว่าภาพที่ทุกคนได้เห็นมันก็คือแบบอาจจะแบบสวยงามอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆหลังบ้านนี่มันก็หัวปั่นกันหมดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับกว่าที่มันจะออกมาเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งสำคัญคือ เราต้องเราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่แล้วเราจัดการมันยังไงให้มันออกมาดีที่สุดนั่นคือสิ่งที่ผมทำอยู่ครับ
อ่า มันวิน balance ชีวิตได้ดีอ่ะทั้งส่วนของ part ธุรกิจหรือ part นักนักแสดงหรือว่าแฟชั่นแฟชั่นไปด้วยกันหมดเลยเหมือนมันส่งเสริมกันไปหมดเลย
ส่วนตัว
หรอครับ ก็เริ่มจะ หงายหลังแล้ว <laughs> ก็เหนื่อยก็ก็คืออย่างที่บอกเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆแต่ว่ามันยัง
เหนื่อยเออเออ
enjoy ในสิ่งที่เราทำอยู่ทุก part
อืม
ก็เลยยังรู้สึกว่ายังมีแรงที่จะตื่นมาทำทุกอย่างพร้อมๆกันอยู่
อ่า
แต่ถ้าแก่กว่านี้อายุมากกว่านี้ก็ไม่แน่
อ่า
เราพูดขนาดนี้เรามีเป้าหมายที่อยากจะทำ
เป้าหมายของผมเหรอครับ เป้าหมายของผมก็คงเอ่อ อยากเกษียณเร็วมากครับ
ใช่
อยากเกษียณเร็ว
เท่าไหร่ระวางไว้เท่าไหร่สามสิบป่ะสี่สิบสี่สิบสามห้าเออระวางไว้สามห้า
สามสิบห้า สามห้า
ทำไมอยากเกษียณเร็วขนาดนี้
เอ่อเพราะอยากสบาย
อยากใช้ชีวิต <laughs> มันมันว่า
<laughs> หรือว่าเราอยากเหนื่อยตอนเนี้ยหรือว่าเราแบบอยากใช้ชีวิตชิลๆเที่ยวรอบโลกอะไรอย่างเงี้ยตอนแบบโตนะครับ
เออ เออ
เรียกว่าสามห้านี่เราจะเกษียณแล้วจากวงการ
อะไรนะครับ
อยากจะ
เรียกว่าสามห้านี่เราอยากจะแบบใช้ชีวิตแบบสบายๆแล้ว
ก็อยากใช้ชีวิตชิลขึ้นกว่าตอนนี้นะผมว่านะก็คือก็คงยังทำงานอยู่แหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบหนักเท่านี้ไม่ได้เครียดขนาดนี้
ไม่ต้องทุ่มทั้งตัวขนาดนี้
ใช่ครับใช่
ชิวๆมีเวลาชิวๆบ้าง
ชิลๆได้อยากทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำ
เออทุกวันนี้มีโอกาสต้องมีคำว่าชิวๆสำหรับวินเมธวิน
ไม่ชิลเลยครับทุกวันนี้ทุกวันนี้อย่างที่ผมบอกพอผมทำหลายอย่างเงี้ยเวลามันก็แทบจะแทบจะตลอดเวลาแล้วอะถ้าตัดเวลานอนออกไปเงี้ยก็ตื่นมาก็คือทำงานเลยไม่ทำตรงนี้ก็คือต้องทำตรงนี้ทำตรงนี้ก็ต้องทำตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบใช้เวลาของเราทั้งหมดเลยนะตอนนี้ครับ
เออ เออ มันหนักเกินไปไม่เคยถามตัวเองบ้างไหมว่าเออมันหนักเกินไปหรือเปล่ามันมัน
โอ้บ่อยฮะ
เออ
บ่อยเวลาอาบน้ำเนี่ยเป็นเวลาช่วงที่เราจะได้คิด
เออ
ว่าเราแบบจะได้อยู่กับตัวเองเยอะอะไรเงี้ยครับก็จะแบบ คิดว่าแบบเออมันหนักเกินไปไหมหรือว่าด้วยอายุเท่านี้มันมันหนักเกินไปไหมแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเรายังมี energy อะที่ตื่นมาแล้วมันยัง fresh ใหม่หรือเรายังพร้อมที่ยังลุยยังอยากทำอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอาจจะมีแบบคนในทีมเราพอสมควรแล้วที่เราไม่สามารถถอยหลังได้แล้วอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องดูแลเขาเขาพวกเขาด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเป็นอะไรอีกหนึ่งหนึ่งแรงผลักดันให้เราทำต่อไป
ตอนนี้ดูแลพนักงานกี่คนแล้วครับวิน
ตอนนี้ประมาณสองร้อยห้าสิบคนครับ
โอ
เยอะนะ
้
อ่า
สองร้อยห้าสิบคนเยอะมาก
ใช่ใช่เพราะว่าของผมคือผลิตเองด้วย แล้วก็มีพนักงาน back office ด้วยครับ แล้วก็มีพนักงานหน้าร้านด้วย
อ่า
ครับ
ตอนนี้สร้างตึกออฟฟิศได้แล้วล่ะทีนี้
โอ้ยังครับอีกไกลครับอีกไกลครับทุกวันนี้กดอนุมัติเงินเดือนก็หงายหลังอยู่ฮะปวดหัวเลยเครียดเลยครับ
<laughs> จริงเหรอ อ๋อเพราะต้องดูตัวเลขด้วย
นั่งแล้วใจหาย
<laughs> ใช่ฮะ <laughs> ครับผม
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ